เพื่อเป็นการถ่ายทอดความเป็นศิลปะที่มิได้มีอยู่เพียงแค่ในผลงานประเภทใดประเภทหนึ่ง แต่เป็นความเป็นศิลปะที่สอดแทรกอยู่ในวิถีการดำเนินชีวิตของอาจารย์ชวลิตเสริมปรุงสุข ศิลปินไทยที่โยกย้ายถิ่นฐานไปอาศัยณเมืองอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2506 โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม เชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมนิทรรศการ In Amsterdam with Chavalit Soemprungsuk นิทรรศการที่นอกจากแสดงผลงานในยุคต่างๆของอาจารย์ชวลิตเสริมปรุงสุขแล้ว ยังเป็นนิทรรศการที่นำวิถีการดำเนินชีวิตของศิลปินมาถ่ายทอด เพื่อให้ผู้เข้าชมสามารถเข้าสัมผัสเสมือนได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของศิลปินค่ะ
ในช่วงชีวิตดังกล่าวเนี่ยนะครับอาจารย์ได้เดินทางไปต่างประเทศหลายประเทศ แล้วได้ มีความคิดในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่มีวิวัฒนาการตลอด นอกจากนั้นนะครับท่านยังมีการสะสมผลงานที่เป็น ประติมากรรมเครื่องปั้นดินเผา รวมทั้งงานศิลปะอื่นๆอีกมากมาย อาจารย์จึงมีแนวความคิดว่าอยากจะมอบงานตรงนี้นะครับให้กับทางรัฐบาลไทยโดยกระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ผมคิดว่างานที่อาจารย์ได้รวบรวมนั้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นทรงคุณค่ายิ่ง และก็การที่โอกาสได้มาจัดในวันนี้ ในวันที่ 13 กันยายน และก็จะจัดถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2556 งานครั้งนี้ถือว่าเป็นงานที่ทรงคุณค่ายิ่งนะครับ ผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายรวมทั้งเยาวชนได้มาทราบมาเห็นนะครับว่า ศิลปินไทยที่อยู่ต่างแดนเนี่ยเขาสร้างสรรค์งานที่ อยู่ในระดับนานาชาติได้
อาจารย์ชวลิตเสริมปรุงสุขเป็นศิลปินไทยอาวุโสที่ทุ่มเทชีวิตเพื่อศิลปะมาอย่างต่อเนื่อง และเป็นที่รู้จักในฐานะศิลปินแนวนามธรรมในแขนงของ Non-Objective Art ในปี พ.ศ. 2513 เขาเป็นศิลปินไทยคนแรกและคนเดียวที่ได้รับเลือกให้อยู่ในความอุปถัมภ์ของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ หลังจากพำนักและใช้เวลาส่วนมากสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอยู่ที่เมืองอัมสเตอร์ดัมตลอดระยะเวลากว่า 50 ปี อาจารย์ชวลิตได้ติดต่อสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเข้ามาว่าต้องการบริจาคบริผลงานศิลปะ หนังสือ และของสะสมทั้งหมดให้แก่แผ่นดินไทย เพื่อให้เกิดคุณค่าแก่การเรียนรู้ต่อเยาวชนรุ่นหลังสืบต่อไป รวมทั้งสตูดิโอของอาจารย์ชวลิตที่อัมสเตอร์ดัมก็ถูกขนย้ายมายังประเทศไทย เพื่อติดตั้งในนิทรรศการครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ก็ คือที่ทำงานเนี่ยนะฮะ ทางรัฐบาลเขาจะให้เช่าก็เป็นห้องโล่งๆแล้วก็เริ่มสร้างขึ้นมาทำนู่นทำนี่ทำชั้นทำอะไรขึ้นมาเหมือนอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อจะได้ให้เห็นว่าศิลปินคนหนึ่งเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ใน ฮอลแลนด์ยังไงศิลปินไทยใช้ชีวิตอยู่ยังไงเพราะเราสร้างงานขึ้นมาจากในห้องนี้แล้วก็ แล้วก็ผมก็ออกแบบทุกอย่าง ในห้องแล้วสร้างเองด้วยคนเดียวด้วยทั้งหมด คือ10 กว่าปีมาแล้วเนี่ยที่ผมทำงานนี้ที่ศิลปากรนะคือตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่าชาวนาเนี่ยมีแต่สูญเสียนาไปทุกวันเพราะว่าทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยเขาไปแทรกแซงพวกคอนโดมิเนียมต่างๆมันกินนาหมดเพราะฉะนั้นชาวนาเนี่ยมีแต่จะสูญเสียทุกวันทุกวันก็เลยเราก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า แต่ต่อไปเนี่ยมันจะเหลือแต่สุสาน ถึงได้ตั้งชื่อว่านาผืนสุดท้ายอันนี้ก็เป็นไอเดียที่เราทำ installation เหมือนกับเรียกร้องมีมือขึ้นมามือชาวนาเหมือนเรียกร้องขอความเห็นใจคล้ายกับว่าให้เห็นใจชาวนากันบ้าง
สำหรับผู้สนใจเข้าชมนิทรรศการ In Amsterdam with Chavalit Soemprungsuk สามารถเข้าชมฟรีที่บริเวณชั้นหนึ่ง หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน ถนนราชดำเนินกลาง ระหว่างวันที่ 13 กันยายน ถึง 17 พฤศจิกายน 2556 เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม